สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกศนอำเภอนาบอนนะคะเอ่อเพนผ้าปาเต๊ะของกศนตำบลทุ่งสงนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะเรามาติดตามกันว่าเราจะส่งเสริมอาชีพให้กับ ชาวตำบลทุ่งสงอย่างไรได้บ้างนะคะ ค่ะตามสโลแกนของเรานะคะ
กศนอำเภอนาบอนสอนดีมีอาชีพ ไม่ทราบว่าตอนนี้เนี่ยทางกลุ่มเนี่ยมีความพร้อมมากขนาดไหนคะสำหรับเเรื่องของการเพ้นผ้าปาเต๊ะวันนี้นะคะก็เดี๋ยวจะสัมภาษณ์กับวิทยากรผู้ช่วยนะคะก็คือคุณครูอัญชิสาไหมศรีกรดนะคะ
ค่ะทางกลุ่มรู้สึกว่าจะมีความพร้อมเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะตอนนี้จากผลการสำรวจของเรานะคะเราก็หากลุ่มเป้าหมายที่เขาสน
ผมยุ่งมากเลย
ที่เขาสนใจจริงๆสนใจที่จะทำอาชีพแล้วก็มีความตั้งใจจริงวันนี้นะคะศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนของตำบลทุ่งสงหลักสูตรเพ้นผ้าปาเต๊ะนะคะก็กลุ่มเป้าหมายสิบห้าคนก็ครบตามกลุ่มเป้าหมายนะคะไม่มีขาดไม่มีเกินนะคะเพราะว่าคุณครูกำชับไว้ไม่ได้ไปบังคับมานะคะจริงๆแล้วก็คือเราเริ่มต้นจากการสำรวจความต้องการของประชาชนในพื้นที่ถ้าเกิดว่าอาชีพไหนที่เราไปยัดเยียดให้เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะไม่เกิดกับไม่เกิดความสุขกับผู้ปฏิบัตินะคะ
ขอเชิญวิทยากรนะคะค่ะสวัสดีค่ะพี่อรนุชพรหมเพศสวัสดีค่ะ ค่ะไม่
หนึ่งก็ขอกราบสวัสดีก่อนค่ะค่ะ ก็วันนี้ก็ได้มาสอนกศน ของอ่าตำบลทุ่งสงใช่ไหมคะก็ทางวิทยากรก็มีความพร้อมนะคะ คือขั้นตอนขั้นที่หนึ่งก็คือ เราก็จะมีการสอนการทำกลวยก่อนค่ะทำกลวยเพื่อที่จะเอาไปทำลงสี ลงสีเพ้นผ้านะคะ
ก็หวังว่านะคะวิทยากรเนี่ยคงจะให้ความรู้กับผู้เรียนของเราได้อย่างเต็มที่นะคะแล้วก็ผู้เรียนของเราเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้ในการต่อยอด อาชีพหรือสร้างเป็นอาชีพใหม่
ค่ะ
ได้นะคะภายในตำบลทุ่งสงนะคะถ้างั้นเดี๋ยวเราหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะตามเข้าไปดูกันเลยนะคะว่าขั้นตอนกระบวนการจัดการเรียนการสอนเกี่ยวเรื่องของการเพ้นผ้าปาเต้วันนี้จะเป็นยังไงค่ะเรียนเชิญค่ะ
ใช่
เอาครับก็ขอสวัสดีนะครับอย่างเป็นทางการนะ <laughs> ครับผม ก็ ดีดีใจมากนะครับได้มา ร่วมเปิดกลุ่มอาชีพนะครับอันนี้เป็นโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนนะครับทีนี้ของเราเนี่ย จะเรียนเป็นผ้าปาเต๊ะซึ่งวิทยากรที่นะครับมีความเชี่ยวชาญแล้วก็ประกอบอาชีพด้านนี้ซึ่งเรา มั่นใจได้ว่าเมื่อเราเรียนจบแล้วนะครับเราสามารถที่จะ เอาไป ใช้เป็น ใช้เอาความรู้ไปใช้ไปประกอบอาชีพก็ได้หรือว่าจะเอาไป เอาไปทำใช้เองก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ ก็ขอให้พวกเรานะครับ เรียนอย่างมีความสุขนะครับมีอะไรก็ ขาดเหลืออะไรก็บอกได้ถ้าไม่ เหลือบากกว่าแรงอะไรก็ก็จัดจัดให้นะครับส่วนวิทยากรก็ดูแล้วใจดีมากนะครับ <laughs> ใจดีมากแล้วก็มีประสบการณ์ด้านการสอนสอนกศนมาก็หลายหลายที่แล้วได้ข่าวว่าหลายที่หลายรุ่นแล้ว ทั้งอำเภอทั้งจังหวัดแล้วนะครับไปถึงจังหวัดสุราษฎร์แล้วนะ <laughs> ไปถึงกระบี่แล้วนะครับก็วันนี้ก็ขอให้พวกเรา เรียนนะครับเรียนอย่างมีความสุขขอบคุณมากครับ
ค่ะก็หลังจากที่วิทยากรได้สอนไปบ้างแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของขั้นตอนกระบวนการแรกก็คือเรื่องของการ ทำกรวยเพื่อใส่สีนะคะเดี๋ยวเราจะลองมาสัมภาษณ์ผู้เรียนดูนะคะว่าขั้นตอนเนี้ยมันจะ ยากหรือง่ายขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเราจะเราสัมภาษณ์ผู้เรียนกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะจะสัมภาษณ์หน่อยค่ะไม่ทราบว่าขั้นตอนแรกที่วิทยากรสอนเกี่ยวกับเรื่องของการทำกรวยเนี่ยผู้เรียนคิดว่ามันยากหรือง่ายขนาดไหนคะ
ก็ไม่ยากเท่าไหร่ค่ะ ก็ ที่แรกเหมือนว่ายากแต่พอลองทำลองทำไปแล้วก็โอเคค่ะ ลองผิดลองถูกแต่ว่าก็ลองจน
ประมาณกี่ครั้งคะ
สองสามครั้ง
สองสามครั้ง
ค่ะ
ก็ถือว่าก็ถือว่าไม่เยอะนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ จะสัมภาษณ์หน่อยค่ะขั้นตอนการทำกรวยคิดว่ายากมากขนาดไหนหรือว่าน้อยหรือว่ายังไงบ้างคะ
ยากมากสำหรับคนทำไม่เป็น เนี่ยทำได้ขนาดเนี้ยทำเองก็ประมาณสามลูก
ค่ะก็หลังจากนี้นะคะก็พอจะได้รู้แล้วนะคะว่าขั้นตอนแรกเนี่ยของเรื่องของการจัดหลักสูตรเพนผ้าปาเต๊ะเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะคะแต่เราเชื่อว่าผู้เรียนของเราเนี่ยสามารถที่จะทำได้แล้วก็ทำได้อย่างเต็มตามศักยภาพที่วิทยากรสอน